วันนี้เราจะมารีวิวกรรไกรตัดกิ่งไม้กันนะครับ ดูจากรูปลักษณ์ภายนอกแล้ว สวยครับ น่าจะแข็งแรงทนทานอยู่ เดี๋ยวเรามาลองกันว่าไปตัดกิ่งไม้แล้วมันจะคมอย่างที่เขาโฆษณาไหม จับกระชับมือดีครับ มีตัวล็อกให้ด้วย มาเลยครับ มาดูกัน กิ่งแบบนี้ตัดได้ครับ แบบนี้ สบายครับ ใหญ่ๆ ได้อยู่ครับ แบบนี้ สบายๆครับ ง่ายๆครับ ตัดหางหมาก็ไม่ใช่ครับ นี่เป็นกิ่งมะขาม